<laughs>
เฮีย
Just kidding. Okay, map 3.
ทำไมทรงผมหน้าเขาคล้ายๆกันจังก็ตัดร้านเดียวกันอะน้อง
Event going on at the same time. So we'll see how this goes.
โอ้นิวจังซิตี้เฮียฮันบินมาแน่แชท
Reverse sweeps happening from the Flash.
ฮันบินมาชัวร์
Maybe there's a chance for O2 High School as they pick the map.
I don't see any substitutions from either side.
โอ้โห
I'm not hearing any substitutions are there. So it looks like
ว่าหนูท่อ 40 O2 มีสิทธิ์อยู่นะ
maybe it's going to be
ไอ้เหี้ยไม่แบบนี้แม่ง map เก่งมันด้วยไอ้เหี้ยฮันบินอะ
for Hamster.
ไอ้สัตว์ฮันบิน map เก่งมันเลย
For
เนี่ยโคตรเดือด
recently in the recent matches, Hamster and O2 High School
O2 High School pick มึงจะเอาอะไรไปชนวะเอาแรมไปชนจริงเหรอ O2 มี comp อะไรบ้างวะแชท O2 มีแรมโถม มีซิกซิมเหมย มีอะไรอีกวะ ไอ้เหี้ยหมดแล้วปะ
It is a first to four
เนี่ยขอรีวิวทวิตเตอร์แบ็กกูจะเอา drop
to three.
So we will at least go into push.
เฮ้ยมันมีเหลืออะไรบ้างวะตอนนี้ไอ้เหี้ย comp O2 ไอ้สัตว์ที่พอจะชนะควีนได้อะ
New Junk City.
comp แรมพอชนะควีนได้อยู่หน่อยนึงแต่ต้องโถมสุด
I am interested. Oh,
โอ้โห
nice.
แล้วเล่นซิกมาซิมแบบที่กูบอกซิกมาซิมแม่งโดนจะจีแน่นี่ไงไอ้เหี้ยแฮมแม่งโถมสุดจริงแชทเอาละมึงอะ
Nice
โถมสุด
from the fans here. Hamster
แฮมสเตอร์โถมสุดครับผม
going with
เฮ้ยเฮ้ยเปลี่ยนออกว่ะแชทเฮ้ยไม่เอาบิ๊กว่ะ
But they are going with the Junker Queen composition nonetheless. And
ไม่เอาบิ๊กว่ะ
School going with the
เฮียไม่ meta เพ่งเหรอวะ meta ที่แทงต้องเล่นได้เยอะ
I would classify this as
เฮียอ่ะไม่สุดแล้วไม่สุดไม่สุดขนาดนั้นยังมีบัฟซี่คอยช่วยอยู่อุ้ยอุ้ยเฮียโปเปอร์โดนอะไรน่ะโปเปอร์โดนอะไรไม่รู้แชท
Again on Sojourn, looking for those sweet, sweet business shots. Stalker on Genji.
เฮียแล้วเกนจิ
Careful.
เกนจิสต็อกเกอร์
Stalker has a
ฮันบินรอฮันบินแอบเนี่ยมึงเห็นปะควีนมันแอบก่อน แล้วมันค่อยโถม แล้วพอมันโถมมาเสร็จเนี่ยแล้วพอมันเขาดันมาแม่งล้อหลอกไอ้เหี้ยเชิงโคตรหนาเตอะเลยว่ะ โอ้โหแม่งทำเหมือนจะโถมไอ้สัตว์แล้วพอเขาโถมมามันถอย พอเขาถอยมันโถม โอ้โห
Dropping.
ไอ้ฮันบิน
Trying to take the point.
นี่การทำอะไรแบบนี้ในเกมโอ๊ตแม่งยากมากๆเลยนะเว้ยแชทพวกมึงรู้ปะมันยากเหี้ยๆเลยนะซอฟเตอร์ก็เก็บฮีแซไปก่อนแล้วโปบีแตกไอ้เหี้ย
Of the game. Shio taking down
เขาทำเหมือนจะเข้าแล้วพอเข้าตัวเองถอยเข้าตัวเองถอยเขาเข้าไอ้เหี้ยแม่งโอ้
Finishing up.
ไอ้เหี้ยมันทำได้ยังไงวะ
Also Bliss. So this is
แบบการอ่านเกมจังหวะการเล่นแบบไอ้เหี้ยสุดจัดเลยอะ
Please.
ไอ้เหี้ยนี้ให้ฮันบินเลยไฟเนี่ย
Please.
แล้วโดนเลี้ยงด้วยไอ้สัตว์ โอ้โหโดนเลี้ยงด้วย โอ้โห
Someone please. Oh man.
โอ้เฮียโดนเลี้ยงด้วยไอ้สัตว์แล้วอีกฝั่งหนึ่งมันไม่มี main heal
And Hamster already hitting 50.
เขาถึงเรียกหลอกเด็ก ที่ยุคเก่าแม่งเหลี่ยมจริงเชิงแม่งหนาเปิดแล้วกลายเป็นว่าแม่งเลี้ยงตัวตะเกีย
Yep, that
เหลือ fight สุดท้ายเนี่ย
stagger is gonna hurt a lot.
ถ้า fight นี้เฮีย O2 ไม่ชนะคือ
Probably maybe it has to go all the way up to last fight territory, like 80 to 90%, or
fight ท้ายละจบละ เนี่ย fight เนี้ย fight ท้ายแล้วแชทกว่าจะสู้กันกว่าจะตีเสร็จ
if it can at all. Maybe if Chio, no,
ใครชนะ fight นี้คือได้
Bliss
point นี้ไปละ
taxis him, it probably will be able to contest for that last fight.
เดี๋ยว มาดูกัน ฟิลเดอร์กับชิโอเมียติ แล้วเปิดมาก่อน เลยม่านต่างคนต่างเปิดม่าน
See, they will be looking for that Ajax potential.
โอ้แล้วเลือกที่จะฟันและ บีโถม
Nope, early sound barrier.
บีโถมเลยแล้วสต็อกเกอร์เก็บโบบีไปได้แล้วบาเบลเสียแรม
And Proby is down.
สต็อกเกอร์เก็บไป 2สต็อกเกอร์ลั่น
Not much Babel.
มากตอนนี้สต็อกเกอร์
O2 High School will be looking this first point, and
ลั่นมากเกจิปาดเอาหมด เลยโอ้โหไม่ยากเย็นสำหรับแฮมสเตอร์ครับผม
let's see what they can do.
fight นี้
Okay.
ว้ายเฮียพาก็ต้องพาก
They
เชียร์ก็ต้องเชียร์
gave up first point already. But Hamsters, they wanted to make sure and secure
โอ้
this first point because what happened from Lijiang Tower, O2 High School can always come back.
เฮียแตก หมดเลยสัตว์และแฮมสเตอร์ยังมี ulti อยู่จ่ายไป 2 sup แต่ยังมีอีก3ตัวอยู่
Yep. In terms of rotations, they will be arriving pretty similarly.
มาจิบน้ำ ด้วยเดี๋ยวจิบ
Maybe Hamsters have a slight advantage here. Hamster will be without their support ultimates, but will be having their both of their DPS ultimates.
เจียเอ้ ย
And if the fight gets a little bit extended,
รู้สมัยใหม่ทรงเสีย
they will have a rampage available as well.
แล้วไอ้เหี้ยเด็กๆมัน ทรงเสียแล้วไอ้เหี้ยพวกแก่เท่านี่
O2 High School will be having
ไม่ยอมแก่ไปตามกาลเวลายัง ทำตัวเป็นกำแพง
the sound barrier, so it might be able to counter
ขวางไว้อยู่ แล้วบิดเมียติแม็กเมติ
the Dragon Blade.
บอบบี้กันจะมีฮีแซงกันจะ
However, Proper with
มี แล้วฮันบีเมียติฮันบีแม่งจะติไหมแล้ว ฮีแซงเก็บฟิวเดอร์ไปก่อนหนึ่งโอ้โหสวยอยู่ช็อตนี้แต่โดนไป2
it's going to be a menace. Oh,
ตัว
what a good block by Heesang, but still
แล้วแม็กเหลือครึ่งหลอด บีดมาต้องบีด save เลยแล้วแม็ กเจ็บมาก
And overclock plus the blade.
แม็กเจ็บมากโอ้แล้วเกจิสต็อกเกอร์ฟันไป หนึ่ง
Way too many ultimates available from Hamster.
แล้วป๊อปเปอร์เก็บแม็กไปได้ไม่ยอมไหวเนี่ยแล้วจ่ายตีกันไปเป็น fight ของแฮม
And O2 High School, they came in for a contest, but the moment those three big ultimates were used,
สเตอร์ครับผม โอ้ เฮียสต็อก เกอร์
way, Jose.
ไอ้เฮียมือปืนเลือดจริงนะโอ้คิดอะไรไม่ ออกมิลเลอร์ครับผม
It was a very beautiful wall by Heesang to deny
It was.
Hanbin's rampage. However, Bliss already reacted with the sound barrier, and Proper also with that overclock was able to break through that overhealth and make some kills happen, and that's where it went all south for O2 High School.
นี่มันเกินไป ว่ะเพื่อน เนี่ยไม่ได้ขวางเขาเรียก
The bright side is that they will be having their DPS ultimates of their own, and Hamster does not have their support ultimates yet.
ว่าสอนเป็นบทเรียน ยังต้องเรียนรู้อยู่ ยังต้องเรียนรู้จากไอทีมนี้ อยู่เยอะจริงๆ แฮมสเตอร์เป็นทีมที่ค่อน ข้างเนียบมากเลยในทัวร์นาเมนต์นี้
The time for Heesang and Proby
แล้วเดี๋ยวดูว่าเมียตีจะชนะยังไง
to make it work with that overclock.
แล้วโดนโปบีตีไปก่อนหนึ่งเกจิหนีและแอบแล้วทุกคนแอบหมดและต้องโถมนี่ไงสวย
Is that engage and gets proper down.
อยู่ได้เถียงโอทู
That's a start.
But Hamster expected this to come.
โอทูได้เถียงใช่ไหมลูก
And they're falling
โอทูได้เถียงใช่ไหมลูก
back.
เอาหน่อยเด็กๆ
Guess what the best Hamster can do is that they can
สวย มาแล้วครับไฟแรกไอ
fight without using any of their ultimates because they don't have any, and
สัตว์ มาแล้วแชทไอเฮีย 4-3มีให้เห็นมันเริ่มจากหนึ่งก่อน
Heesang's Blizzard out, but was not able to do that, so Heesang will be
ตอนนี้มันเริ่มจากหนึ่ง ก่อน
Okay.
holding on to that Blizzard.
Yeah, on top, Hamster, they get
เนี่ยแล้วจ่าย ตีไปแค่หนึ่งแล้วชนะ fight ด้วยถือว่าคุ้ม
a mini delay until 81%.
นะสำหรับ O2 fight นี้และแฮมสเตอร์กำลังจะมี2 sub อีกแล้ว
See how now O2 High School for
O2 มี1 sub กับ 1 เหมย
first possession, I think,
เนี่ยแก่ของมึง20ต้นๆทั้งนั้นเลยนะก็ 20ต้นๆแล้วมันแก่แล้วเว้ย
for this flashpoint. Gets protected.
เนี่ยเกมเฮียเนี่ย
Now Heesang available. There's Blizzard.
Matrix. Gio on the other side, locked with the sound barrier.
เดี๋ยวเรามี ulti แล้วจ่ายยังไง แล้วจ่ายยังไงดีแฮมสเตอร์ ไอ้หนูท่อ ไอ้หนูท่อโดนกดหัวอยู่ ไอ้หนูท่อกดหัวอยู่แล้วฮีแซงเปิด ulti ไปสวยๆครับช็อตนี้โอ้โหได้มา2ตัว เที่ยขออนุญาต mirror เลยนะกันคิดอะไรไม่ออกก็ mirror นั่นแหละไอ้สัตว์ สวย ทีมคิวไงสัตว์ไม่ยอมครับผม O2
So I guess there is time for last fight.
ตึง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 เราเล่นหน้าบ้านเขาเลยไม่ให้เขาแตะ
And they are bringing the fight
เล่นหน้าบ้านแชทมึงดูไว้แชทเล่นหน้าบ้านไม่ให้แตะเว้ย ไอ้เหี้ยมาแตะไม่ได้แน่นอน แล้วเปิดบ้านเลยสวยเหี้ยฮันบินเจ็บแล้วเกจิเข้ามาตายมั่วแน่อย่างงี้เกจิเข้ามาตายมั่วแน่แล้วเสียแลมเกจิเลิกเหลือครึ่งหลอดแล้วใครเข้าไปแตะ point น่ะให้ใครเข้าไปแตะ point ในสัตว์
And does have
เหี้ยใครเข้าไปแตะ point โอ้โหแล้วเบดมาโอ้โหเบดมาเหงาจัดโดนบี้เข้าไป
Up. The point did turn over to
เชี่ยแล้วมึงจะแตะอีกเหรอ
for a couple of
เฮ้ยเฮ้ยมึงจะแตะอีกเหรอเฮ้ยฮันบินเฮ้ยฮันบิน
Happen with Gio.
เฮ้ย
Overtime.
เชียร์ฮันบินยิงไม่โดนฮันบินยิงไม่โดนสวย
That freeze along with Babel.
เชียร์แล้วดิสเอ็นนาวมายาโปเปอร์ยา โปเปอร์ โปเปอร์ โปเปอร์
He's about able to do it.
เฮ้ย
That'll be the turn.
เอ้า
And then second point. Oh my goodness. When did he come?
โอ้โหโปเปอร์
Perfect timing.
Proper didn't get any kills with the overclock, but did enough
ไอ้ห่าอะไรมาตีมือมันเดี๋ยวนี้เลยนะไอ้สัตว์
the point and threaten them. So
มึงหาอะไรมาตีมือมันเดี๋ยวนี้เลยนะ
had to fall back, and the follow-up damage was
ไอ้เหี้ยมันจะโถมไปเว้ยมันไม่ได้ไปตายกันคือมันจะโถมไปเว้ยแชทมันทำถูกหรือว่าที่มันโถมไปอะ
be an O2 High School cap,
โอ้โห
stole it away, and they are at map point.
ไอ้เหี้ยเอ้ย
High School, they need this, or else they lose the map. Hamster.
เชี่ยมันยิงเกินไปเฮีย
That was a huge turnaround.
มันไม่ได้หิว kill เว้ยมันทำถูกแล้วที่มันดันออกไปแชทที่มันดันออกไปคือมันต้องเล่นเวลาเว้ยแล้วให้เขาเข้า point ยากที่สุด แล้วฮันบินโดนตีและเฮียฮันบินตีออกโอ้โหแล้วสต็อกเกอร์เก็บไปหนึ่งไอ้เฮียรู้เยอะจัดเลยฮันบิน
But even with Blizzard and Overclock, O2 High School.
เฮียแล้วโปบีไปเก็บโปเปอร์มาได้แล้วเฮียแซงเก็บฮันบินคืนมาแล้วสต็อกเกอร์เก็บโปบีไปเอาโหไม่ไหวว่ะเหลือเหมยตัวเดียวฮีแซง
Favor of Hamster right now.
ฮีแซง
And
ไอ้เฮียฮีแซงก็ไม่ไหว คือมันไม่ได้หิว kill มันแค่ออกไปเอาแล้วถ้าสมมติเล่นกันข้างหน้าแล้วเวลามันไม่มีคนแตะ point มันได้ไง แล้วมันต้องมีคนแบ่งแตะ point หนึ่งคนมึงหรอปะถ้ากับว่า fight ข้างหน้ามันเป็น4-5แล้วมันกลับมาแตะทันเว้ยแต่กลายเป็นว่าไอ้แค่ฮันบินแม่งไม่ตายแล้วแม่งสวนให้อีกไอ้สัตว์
And
แล้วพอฮันบินสวนให้อีกมันมีตัวไปแตะ point เดียวเฮียโปเปอร์มา point เว้ยเดี๋ยวบ้านสวัสดีครับ
The
สวัสดีจีดอนครับผม
Not so for Hanbin. I think
เฮียเป็นไงบ้างพี่ หนูท่อกำลังโดนขย้ำน้อง
Is going to be whether Chio can get his sound barrier.
<laughs> แล้วแม็กมี ulti ครับผมแม็ก ulti นี้แม็ก เชี่ยเฮียแม็กต้องถอยแล้วแรมเพจมาช็อตนี้โดนไป2ตัวโดนไปกี่ตัวโดนไป2ตัวสวยนะเฮียแม็กเอาโปเปอร์ไปก่อนเลย1แบกนี่ดังมึงหนูท่อโดนขย้ำ หนูท่อโดนขย้ำแน่แล้วเอาฮีแต่เอาไปอีกหนึ่งสวยหลอมๆเรียกว่าโดนใช่ครับน้อง
Control the point.
โดนยื้อตอนนี้แฮมสเตอร์
And now I think after this team comp, I think
แล้วเลี้ยงแล้วเลี้ยงโอ้ยเลี้ยงเฮียอะไรกันอะ
Tracers.
โอ้
This was rather clean, actually.
เชี่ยหายใจไม่ทั่วท้อง
With just Rampage from O2.
ดาบเป็นไงบ้างครับวันนี้ดาบโดน3-0ครับโดนแฮมสเตอร์เนี่ย ครับโดนแฮมสเตอร์3-0
Fielder? Are you okay?
No. Fielder was probably using the
แล้วชิโยมี ulti มี ulti เดียวแล้วบาเบลมี ulti อยู่โอทู ulti ได้เปรียบกว่านะโอทูควรจะได้ point นี้นะม่านก่อนแล้วค่อยบีดแล้วตามด้วยเทเซอร์เพาหรือเทเซอร์ไปเพาก่อนก็ได้แล้วค่อยม่านแต่อย่าบีดก่อนเด็ดขาด ต้องม่านเลี่ยงบีด แต่เขาโถมมาด้วยบีดแล้วม่านเรียกบีดได้แล้วแล้วบีดสวนคืนมาช็อตนี้จวดๆอยู่ช็อตนี้จวดๆแล้วแม็กเอาโบเปอร์ไปก่อนหนึ่งจะนับหนึ่งแล้ว จะเริ่มกันที่นับหนึ่งช็อตนี้แล้วเพาบอมมาไม่โดนทีแต่เพาบอมไม่โดนใครเริ่มที่นับหนึ่งครับผมขออนุญาตนับหนึ่งก่อนโอเคได้มาหนึ่งครับ เริ่มมาเริ่มมาแล้วฟันไงฟันไงเจ้าควีนที่เก่งที่สุดในโลกเหรอมึงอะเจ้าควีนที่เก่งที่สุดในโลกเหรอนี่ไงโดนฟันนี่เฮีย
But now we have to move on to the next point.
โดนฟันครับช็อตนี้แล้วฟอร์มซ็อกกี้ตัวนี้เป็นไงบัสค่อนข้างดี ดีเฮี้ยๆเลยฟอร์มซ็อกกี้
To the next flashpoint.
แล้ว O2 ได้เปรียบไปยึดพื้นที่ก่อนด้วยและแฮมสเตอร์จะต้อง retake แต่โปเปอร์มี ulti นะโปเปอร์ ulti น่ากลัวชิบหายเลยโปเปอร์หรือโปบีครับ fight นี้จะมี ulti โซเจอร์ทั้งคู่แล้วไม่มี ulti ซับรับด้วย
So this is going to be
สต็อกเกอร์มีเพาอยู่สต็อกเกอร์จะแบกได้ไหมแต่ว่าโปเปอร์น่าจะกดเปิดก่อนเลยแล้วเดี๋ยวสต็อกเกอร์ไปไล่เทเซอร์ก่อนให้ ชัด ไล่ขวาบน ไล่ขวาไหมโอเค ดูรู้เขาจะโถมถอยก่อน
Which cost him his life.
แล้วสต็อกเกอร์เพาบอมมาหาตัดไม่ได้ครับผมแล้วหนีไปก่อน แล้วโปบีเปิด ulti ไปแล้วโปบีเปิด ulti ไปแล้วโปบีโปบีจะยิงโปเปอร์โปบีจะยิงโปเปอร์โปเปอร์ดิฟเนสัตว์แล้วมาแล้วครับสายลมแห่งยุคสมัยใหม่ มันกำลังพัดโชย มันกำลังพัดโชยอยู่ตอนนี้ เป็นไง เชี่ยกำลังพัดโชยไอ้สัตว์
Wait a second.
Even more.
นี่ไงกูแล้วมันกำลังพัดโชย
Kind of wasted now.
Wait, that
เฮ้ยแล้วฮีแซงมา ulti ทำไมน่ะ
weird on the side of Hamster. Yes, they lost Proper early on, but
เฮียใจมาแล้วไง
very decent
สายลมมันพัดผ่านมาแล้วแชท
on the side of O2 High School.
เฮียเอ้าเงียบกันเงียบกริบเงียบกริบไอสัตว์ไอพวกแฮมสเตอร์นี่เงียบกริบไอเฮีย
Yeah, maybe Hanbin saw a world where the fight could have been longer and where he could have pulled off.
เนี่ยเอาจากคุกได้ฮาคิราชันแล้วขอเจ็บแบบเต็มคอยบัสแตกไอ้คอยบัสได้แตกลาดิสเอ็นดาวมาโปเปอร์ช็อตนี้โปเปอร์เขาแอบหมดเลสเปกจัดจัดๆทำดีน้องทำดีเลสเปกมันแบบนี้ถูกต้องแล้ว และแม็กเมติแม็กเมติแม็กแม็กแล้วโปบีไปเก็บฟิลเดอร์มาก่อนหนึ่งเอาแล้วมึง2-2เริ่มจาก map แรก เริ่มจาก map แรก แล้วยิงไปก่อนทีแซงเอาสวยครับเฮียและทีมที่มั่นใจคุยที่สุดกำลังจะแตกพ่ายเพราะ comp ตัวเองไอ้เฮีย
This is
มั่นใจนักเหรอมึงควีน
Equalizing point for O2 High School in Flashpoint.
ไอ้เหี้ยไม่ได้เล่น
New Junk City.
สวยๆครับตอนนี้ O2 สวยๆ ถ้ามาแตะก็คือไอแม็กมี ulti มีบีดรอรับอยู่ แต่ไม่แตะแล้วว่าโอ้โหไป point ใหม่เลยครับผมไปเลือกที่จะไป set up ใหม่เลยนะช่างหัว point ไปเลย
Because they know where
เฮียอันนี้เซียวดีๆ โอ้โห เลือกที่จะไป point ใหม่เลยว่ะแชทเหลี่ยมหนาเตอะไอพวกคนเฒ่าคนแก่เนี่ย
Faster.
รู้เยอะรู้แยะไปหมด
The problem for Hamster is that
แล้วชิโยมีแค่แฮมสเตอร์มีแค่สี่ชิโยนะ O2 มี 2 อันเลยนะตอนนี้
So what O2 High School
ไอ้เหี้ยแล้วแต่เลือก O2 เลือกที่จะแบบ ไม่ O2 มันเลือกไม่ได้เว้ยแฮมสเตอร์แม่งเลือกที่จะปล่อย point เว้ย ไอ้เหี้ยแล้วมาเอา position ก่อนดีครับพี่ชายสวัสดีครับจากการฟอสน้อง ภาพเริ่มมาเรื่อยๆครับผมขอแค่ได้แบบนี้ ขอแค่นับหนึ่งพวกมึงจะได้เห็น7เกมเต็ม
To have extra coverage.
ขอแค่นับหนึ่งแล้วฮันบีโดนโถมฮันบีโดนโถมช็อตนี้ แล้วบีดเข้ามายังเขายังไม่ได้จ่ายอะไรเลยนะ บีดรับแล้วนะแฮมสเตอร์มั่วอยู่นะช็อตเนี้ย
Even using the rampage.
ช็อตนี้แฮมสเตอร์มั่วอยู่นะ
Yeah, so this is
ไอ้เหี้ยบีดถ่วงเขาเฉย แต่ได้ point บีดเพื่อเอา point ไปคุมอยู่ดีครับผมเดี๋ยวแม็ก ulti ตึงๆ เดี๋ยวแม็ก ulti ตึงๆ แล้วโปรบี ulti มาแล้วก่อน บอกว่าแม็กไม่ต้องเดี๋ยวฆ่าฮันบินให้ฮันบินแตกฮันบินแตกฮันบินแตกแน่โปรเบอร์แตกก่อนใครสักคนหนึ่งแตกก่อน โอ้โหไม่ได้สักตัวไอ้เหี้ยเอ้าแต่ไม่เป็นไรแม็กได้สองตัวแม็กมาแล้วผม
And that was really well
ขออนุญาตนับหนึ่งนะเด็ก
Really pressuring the members of
ๆขอเรียกนับหนึ่งนะแม็กเอาให้แล้ว
Of their resources.
โทษทีนะ
I think forcing
นับหนึ่งครับผมนับหนึ่ง
Forcing Chio's
ไอ้เหี้ยแล้วมาแล้วไง
really, really kind of
ไอ้เหี้ยบีดรับเบสพร้อมพร้อมทุกอย่างตอนนี้
Hamster because
เฮียเจอเบสไฟหน้าบาสมีบีดอยู่ครับน้อง รับตึงๆ ไม่มีพลาดอยู่แล้วบีด
So after Chio used
ไอ้เหี้ยก็แค่เพิ่งตื่น รอดูแล้วกันเด็กๆ
that could help
ใครส่วนแฮมสเตอร์ไว้นะพวกมึงอะเตรียมเฮเลย กูทำนายเลยว่าแบบนี้ O2 ชนะแน่แล้วฮันบินแตกไปอีกหนึ่งโอ้โหหลุดฟอร์มฮันบินหลุดฟอร์ม
As O2 High School, 55%.
เฮ้ย ใครส่วนไว้วะ
This is going to have
ใครส่วนไว้
Total reset for the side of Hamster.
ไอ้เหี้ยชิวๆแบบนี้เป็นของ O2 แล้วครับผมด้วย ulti ที่เหลืออยู่
Used was the Matrix.
ตึงๆเชี่ยอุ้ยไม่ไหวเฮียแฮมสเตอร์มันมี4แชทแฮมสเตอร์มันมี4ไอ้สัตว์เฮ้ย
This is going to be final
O2 มี2
Coming soon. So
They have to either
เฮียแล้วโถมเข้ามาครับแม็กแล้วที่จะเปิดก่อนพอรู้ว่าตีน้อยกว่าพอรู้ว่าตีน้อยกว่าแล้วฮีแทงเพาบอลมาไม่โดนใคร แล้วชิวๆอยู่แล้วชิวๆแล้วไม่มีอะไรต้องกลัว ไม่มีอะไรต้องกลัวครับผม แล้ว O2 จ่ายตีมาบุ๊บเบอร์ยิงไปก่อนหนึ่งที
Hamsters.
They don't even need this is a totally
แม่งจ่าย ulti เดียวชนะไอ้สัตว์
Does have three ultimates.
Offensive ultimate, a lot of
โอ้ยควีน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 โดน stack กี้โดน stack กี้โดน stack โอ้ยโดน stack เฮ้ยแต่แม็กเอาฟิวเดอร์ไปก่อนหนึ่งตัว โอ้โหชิบหายแล้ว
Extra for Hamster.
เฮียชิบหายแล้วแล้วกลายเป็น fight สุดท้ายเลยเฮียเขามีสาม ulti
Remember the fact that they didn't even have to use ultimates here, so they can wait for the O2 High School respawn, and then because this is the last point, they can stall this.
ไอ้เหี้ยแฮมสเตอร์มีสาม ulti สาร fight สุดท้าย
Last, last, last fight territory.
Yes.
And then they can just press all their ults and just win because O2 High School has
โอ้โหเฮียแฮมสเตอร์ไม่น่าแพ้ว่ะยังไงก็ไม่แพ้ถ้าแม่งไม่โยนกันเองอะแล้วฮันบินเมียติฮันบินกดดันข้างหน้าได้เลยฮันบินพยายามไปกดดันข้างหน้า
The point 3%
ไอ้ฮันบินพยายามไปกดดันข้างหน้าอยู่แล้วฮันบินมีกรีดมีล้างล้างตีไปก่อนเลยอาติไปพร้อมกับเบส
First from
อาติไปพร้อมกับเบสแล้วชิโยโอ้โหเฮีย3-0
Gone instantly and Hamsters
โอ้โหแม่งตึงทุก map เลยนะเว้ย
Point once again and making this into a 3-0.
เชี่ย
3-0.
Match point and
โอ้โห
championship point on the line for
เมื่อกี้ใครพูดแบบนี้เป็นของโอทูเอ้ยโทษทีน้อง
So.